เราก็จะมาต่อกันเรื่องการวิเคราะห์การถดถอยและสหสัมพันธ์ โอเค บทนี้เป็นยังไงเราก็จะมาดูกันเลยไปเลย อ่ะ ในเนื้อหาบทนี้สิ่งที่ต้องรู้ก็คือจะต้องมีตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม สิ่งที่เราจะต้องแยกให้ออกว่าตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามในโจทย์เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งตัวแปรอิสระเราก็จะแทนด้วย x ซึ่งมันจะเกิดก่อน ตัวแปรตามเราจะแทนด้วย y ซึ่งมันจะเกิดทีหลัง อ่ะ ซึ่งไอ้บทการวิเคราะห์การถดถอยและสหสัมพันธ์เนี่ย ในหัวข้อแรกเราก็จะหาการวิเคราะห์การถดถอยก่อน พูดถึงเรื่องการวิเคราะห์การถดถอย ซึ่งการวิเคราะห์การถดถอยก็คือการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวระหว่างตัวแปรกระดกลิ้นทำไม ระหว่างตัวแปรเชิงปริมาณสองตัว อืม เชิงปริมาณนะ อ่า ซึ่งในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์เนี่ย เชิงปริมาณสองตัว มันก็จะมีสมการถดถอยที่เกี่ยวข้องคือมันจะอยู่ในรูปแบบของอันนี้คือ y hat เท่ากับ b ศูนย์บวก b หนึ่ง x ถ้าเจอรูปแบบเนี้ย y hat กับ b ศูนย์ b หนึ่ง x อย่างเงี้ย ก็คือมันจะเป็นของตัวอย่าง อืม ซึ่งไอ้ b ศูนย์ของเราตรงนี้มันจะคือจุดตัดแกน y b หนึ่ง x b หนึ่งของเราเนี่ยจะคือความชัน มันจะคล้ายๆสมการเชิงเส้นของ y เท่ากับ mx บวก c อ่ะ ซึ่ง c อ่ะมันก็คือจุดตัดแกน y ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ b ศูนย์ m มันคือความชันก็เหมือนกับ b หนึ่งอันนี้ ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไป b ศูนย์ b หนึ่งอ่ะ แล้วก็ y hat เนี่ยมันจะเป็นค่าสถิติ เออ ไม่ใช่ค่าตัวอย่างสิ งงมาก ไอ้ค่าสถิติก็คือของเป็นของตัวอย่าง สถิติเป็นของกลุ่มตัวอย่าง อันนี้แก้จากค่าตัวอย่างเป็นพารามิเตอร์เด้อ อันนี้แก้เป็นพารามิเตอร์พารามิเตอร์จะเป็นของประชากร พารามิเตอร์นะ ของประชากรจาก บี ศูนย์ จะกลายเป็นเบต้าศูนย์ บี หนึ่ง จะกลายเป็นเบต้าหนึ่ง แล้วจากสมการเนี้ยเราสามารถคำนวณหาค่า บี ศูนย์ กับ บี หนึ่ง จากสูตรนี้ อืม นี่ ทั้งหมดเนี่ยคือสูตร ในบทเนี้ยถ้าคิดอะไรไม่ออกอ่ะ อันดับแรก หา S X X S Y Y S X Y ให้ได้ก่อน แบบหาไว้เลย เพราะว่ามันต้องใช้แน่นอน อืม โอเค ต่อไปนะ เรามาพูดถึงการแปลความหมายของค่า บี ศูนย์ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่า บี ศูนย์ มันคือจุดตัดแกน y ถูกปะ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวเลข ถ้าไอ้ บี ศูนย์ มันมีค่ามากกว่าศูนย์อ่ะ ก็คือมันจะตัดแกน y เหนือจุดกำเนิด ศูนย์ ศูนย์ อืม เส้นการถดถอยจะตัดแกน y เหนือจุดกำเนิด ก็คือจุด ศูนย์ ศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ แต่ถ้า บี ศูนย์ เท่ากับศูนย์ ก็คือเส้นการถดถอยตัดแกน y เนี่ยจะผ่านจุดกำเนิด หรือจุดคูณดับ ศูนย์ ศูนย์ อืม ก็เหมือนมันตัดแกน y ที่ที่ศูนย์อะที่ y เท่ากับศูนย์ x มันก็ต้องเป็นศูนย์ถูกปะ ใช่ แล้วก็ถ้า b ศูนย์น้อยกว่าศูนย์ก็คือเส้นการถดถอยจะตัดแกน y ใต้จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ สมมุติ อันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y ถ้า b ศูนย์ของเรามันน้อยกว่าศูนย์ b ศูนย์เป็นลบหนึ่งก็ได้ ลบหนึ่ง ดังนั้นมันก็จะตัดแกน y ที่จุดลบหนึ่งคือจุดจุดจุดตรงนี้ มันจะตัดตรงนี้ มันจะผ่านจุดลบหนึ่ง จุดศูนย์ลบหนึ่งเนี่ย มันจะผ่านแน่นอน ซึ่งไอ้จุดศูนย์ลบหนึ่งที่ x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งอ่ะ มันก็อยู่ใต้จุดกำเนิดถูกปะอยู่ใต้จุดศูนย์ศูนย์ อืม มันอยู่ข้างใต้ไง ก็เลยเป็นที่มาของนี้ ส่วนการแปลความหมายของค่า บี หนึ่ง อย่างที่บอกไปว่า บี หนึ่ง มันคือความชัน ถ้า บี หนึ่ง มากกว่าศูนย์เนี่ยก็คือความชันมันเป็นบวก ก็แสดงว่าไอตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามอ่ะ x กับ y มันจะมีความสัมพันธ์เชิงบวก คือมันจะเป็นทิศเดียวกัน อ่ะ ก็คือทิศเดียวกันนี่คือหมายความว่า x เพิ่ม y เพิ่ม อืม ถ้าตัวแปรอิสระเพิ่ม ตัวแปรตามก็จะเพิ่ม แต่ถ้า บี หนึ่ง เท่ากับศูนย์เลย ความชันเท่ากับศูนย์ คือตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามมันไม่มีความสัมพันธ์กัน แต่ถ้าความชันมันน้อยกว่าศูนย์ คือตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามอ่ะ มันจะมีความสัมพันธ์เชิงลบหรือทิศตรงข้าม ก็หมายความว่าถ้า x เพิ่ม y จะลด มันจะตรงข้ามกัน อือฮึ โอเค ไปดูถัดไป อันนี้ก็เป็นสูตรของการหาค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐาน ก็คือจะเป็น S Y given x อืม ก็จะสูตรนี้ นี่เห็นปะ มันมี S X Y S Y Y ทุกสูตรเลย เพราะฉะนั้น บทนี้ถ้าคิดอะไรไม่ออกหา S สามตัวไว้ก่อนคือเลย คือ S X X S Y Y S X Y ต้องได้ใช้แน่นอน อ่า เมื่อกี้ไอสิ่งที่เราพูดไป B ศูนย์ B หนึ่ง เนี่ย มันคือค่าสถิติก็คือของกลุ่มตัวอย่าง เรามาดูพารามิเตอร์บ้างของประชากรเนาะ ก็จะเป็นเบต้าศูนย์ การประมาณค่าพารามิเตอร์เบต้าศูนย์เนี่ย เบต้าศูนย์มันก็คือจุดตัดแกน y นั่นแหละ เหมือนกับ b b เล็กศูนย์เลย อืม ถ้าค่าประมาณแบบช่วงก็คือเราจะต้องอาศัยความรู้บทที่สี่คือการประมาณค่าแบบช่วงมาช่วย ก็คือมันจะใช้หกขั้นตอน อืม แล้วก็จะเข้าสูตรตามนี้ ส่วนการทดสอบสมมติฐานของเบต้าศูนย์ก็คือใช้บทที่ห้าการทดสอบสมมติฐานก็คือจะมีเจ็ดขั้นตอนในการทำ อืม เจ็ดขั้นตอน อันนี้ทวนหน่อย หกขั้นตอนในการประมาณค่าแบบช่วงมีอะไรบ้างนะ จากโจทย์ที่ความหนึ่งจากโจทย์สองที่ความเชื่อมั่นสามสูตรที่ใช้สี่วาดรูปห้าแทนค่าหกสรุป แต่ถ้าทดสอบสมมติฐานเจ็ดขั้นตอนก็คือหนึ่งจากโจทย์สองที่ระดับนัยสำคัญสามสมมติฐานสี่สถิติทดสอบห้าเขียนวิกฤตหกตัดสินใจเจ็ดสรุป โอเค อ่ะ เมื่อกี้มีพารามิเตอร์เบต้าศูนย์ไปแล้ว ก็ต้องมีพารามิเตอร์เบต้าหนึ่งด้วย มันก็คือความชันนั่นแหละ เราจะเรียกเบต้าหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่าสัมประสิทธิ์การถดถอย อ่ะจำไว้ก็ได้นะ สัมประสิทธิ์การถดถอย การประมาณค่าก็จะเป็นแบบช่วงอีกแล้ว แล้วก็จะมีการทดสอบสมมติฐานก็คือเราจะใช้สถิติทดสอบ T กับสถิติทดสอบ F ไอสถิติทดสอบ F เนี่ย เราจะอาศัยตารางอโนวามาช่วยด้วย อืม ก็ตามนี้สูตร นี่สถิติทดสอบ F ตารางอโนวา นี่เลย อืม ดูดีๆนะ สูตรมันไม่เหมือนกันอยู่ ก็สังเกต ถ้าในเรื่องเนี้ย ไอ เอส โอ วี ของเราอ่ะ มันจะเป็น regression คือ R ใหญ่จะเป็นการถดถอย เออ อันนี้คือการวิเคราะห์การถดถอย ก็จะมีตัว R คือ regression อืม ใช่ อันนี้ก็คือสูตร เหมือนกัน อืม ใช่ แล้วก็เวลาเราตั้งสมมติฐานอะของสถิติทดสอบ T และ F เลย เวลาสมมุติฐานใช่ไหม มันก็จะมี เอช ศูนย์ กับ เอช หนึ่ง ซึ่งถ้า เอช ศูนย์ ก็คือมันจะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ อืม มากกว่าเท่ากับ หรือน้อยกว่าเท่ากับ ถูกปะ แต่อันเนี้ยเขาจะออกแค่เท่ากับเท่านั้น ก็คือเราเขียนว่าถ้าเบต้าหนึ่งเท่ากับศูนย์เนี่ย ก็คือ x กับ y มันจะไม่สัมพันธ์กัน อืม แต่ถ้าเบต้าหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์ คือความความชันไม่เท่ากับศูนย์อะ x กับ y มันก็สัมพันธ์กันไง มันคล้ายๆกับการแปลผลของ บี หนึ่ง อันเนี้ย อืม เหมือนกันเลย โอเค เราก็จะมาเริ่มโจทย์เลยเพื่อความเข้าใจมากขึ้น โจทย์มีหลายข้อมาก อ่า สักครู่นะ ข้ออะไรวะอ๋อข้อเจ็ดสักครู่ทุกคน ขอหาชีตก่อน ชีตเอกสาร อ่ะ โอเค มีห้าข้อ อืม ขอแค่ ขอแก้ไขโจทย์ก่อน ไอในเอกสารอะ เจ็ดจุดสี่ มันจะเป็นให้หา ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าพารามิเตอร์ ค่าพารามิเตอร์เบต้าศูนย์ใช่ไหม ให้เปลี่ยนจากเบต้าศูนย์เป็นเบต้าหนึ่งซะ อืม เปลี่ยนจากเบต้าศูนย์เป็นเบต้าหนึ่งนะ เราก็จะมาเริ่มที่ข้อแรกก่อนเลย อ่านโจทย์ก่อน อาจารย์ท่านหนึ่งต้องการศึกษาว่าความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ มีผลต่อคะแนนสอบกลางภาคในรายวิชาสถิติพื้นฐานหรือไม่ อืม ต้องการศึกษานะว่าความสามารถเนี่ยมันมีผลต่อคะแนนสอบหรือเปล่า จึงได้ทำการสุ่มนิสิตมาจำนวนสิบคน ว้าว ไอ้สิบคนของเรานี่คืออะไร ค่า n ถูกปะอ่า และได้รวบรวมคะแนนไว้แบบนี้ อย่างที่บอกไปว่าบทเนี้ยเราต้องแยกให้ออกว่าอันไหนคือตัวแปรอิสระหรือค่า x อันไหนคือตัวแปรตามหรือค่า y จำไว้ว่าถ้าโจทย์แบบให้สร้างสมการถดถอยอะไรอย่างเงี้ย อันดับแรกเลย เราหาก่อนว่าตัวแปรอิสระตัวแปรตามคืออะไร อันไหนเกิดก่อน อันไหนเกิดหลัง ตัวแปรอิสระก็คือมันจะเกิดก่อนถูกปะ แล้วตัวแปรตามก็คือเกิดหลัง อืม ถามว่าคะแนนความสามารถด้านคณิตศาสตร์เนี่ย มันเกิดก่อนหรือเกิดหลัง ดูจากตรงนี้ก็ได้ เขาถามว่ามีผลต่อ อ่ะ ก็คือว่าจากโจทย์อะสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ความสามารถด้านคณิตศาสตร์อะมันเกิดขึ้นก่อน อืม เหมือนคล้ายๆว่า feel ทำนองว่าเหมือนครูเขาทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์เราก่อนอะว่าเราได้เท่าไหร่ เออ แล้วพอเหมือนอาจารย์หรือครูเขาก็สอนวิชาสถิติไปเรื่อยๆ เขาถึงมีการสอบคะแนนกลางภาคใช่ไหมล่ะ เออ ดังนั้นก็แสดงว่าคะแนนความสามารถด้านคณิตศาสตร์อะมันเกิดขึ้นก่อน ก็จะเป็นตัวแปร x แล้วคะแนนสอบกลางภาคมันเกิดขึ้นหลัง หลังจากที่รู้ว่าเรามีความสามารถด้านคณิตศาสตร์เท่าเนี้ย อ่า มันก็เลยเป็นตัว y พอรู้ x y แล้ว อ่ะ ข้อแรก เขาให้หาสมการถดถอย เอา เจ็ดจุดหนึ่ง ก่อน คิดอะไรไม่ออก หา s x x s x y s y y ไว้ก่อนเลย ไอ้สามตัวนี้ต้องใช้แน่นอน s x x s y y s x y หาไว้ก่อนเลยพี่ เออ ก็ถ้าใครจำสูตรได้ก็เขียนสูตรไปโลด เขาให้สูตรมาอยู่แล้วแหละ ก็จะเป็น x i r สอง อันนี้คือสูตร อืม อือฮึ อืม แต่อันเนี้ยเรารู้ว่า n มันเท่ากับสิบใช่ไหม ก็แสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนจากตัว n เนี่ยเป็นเลขสิบไปได้เลย เปลี่ยนเลย เป็นเลขสิบ เพราะ n เขาบอกแล้วไงว่ามันเป็นสิบ